คิดว่าแกงของเชฟแมนยากที่สุดครับ
แกงที่ยากสุดน่าจะเป็นแกงที่อาจารย์แมนจับได้
แกงที่ยากที่สุดน่าจะเป็นแกงโสฬสครับ
แกงโสฬสแกงโสฬสเขาไม่รู้จักไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นเลย
น่าสงสารเขามาก คนที่ได้
รู้ทุกแกงยกเว้นแกงโสฬส
ยากจริง
คุณนั่นเป็นแกงเผ็ด
ใช่ไหม
ก็พยายามนึกที่มันคล้ายๆกันเช่นแกงเผ็ดเป็ดย่าง
ความเปรี้ยวจากเสาวรสลองดู
เชฟแมน
ครับผมสวัสดีครับ
ได้แกงโสฬส รู้ไหมว่าเป็นยังไง
ผม ไม่แน่ใจเลยครับ
ไม่ได้ศึกษามาเหรอ
อันนี้อาจต้องบอกว่าเป็นความที่ผมไม่รู้จริงๆครับ เพิ่งอาจจะเคยได้ยินเลยครับ
ไม่รู้จักก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา
จะบอกให้ฟังคร่าวๆ
ครับผม
ว่าแกงโสฬสเป็นแกงจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ครับ
ได้อิทธิพลมาจากอินเดียและเปอร์เซียฉะนั้นคิดให้ดี
Haley Konya, H group.